สวัสดีครับผมพี่น้องครับช่องบ่าวลำปาวอีกแล้วครับผม หาอยู่หากินเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับมื้อนี้ครับมื้อนี้สินำเสนอเมนู หมกปีใส่หมูสับครับผม นะครับเป็นแบบของบ่าวลำปาวครับแบบอีสานบ้านๆเฮานะครับผมพี่น้องสิพาไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับ จังไดก็ได้ก็ขอกดนะครับฝากกดติดตามนะครับผมช่องบ่าวลำปาวอีสานอินดี้ครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องใหม่เฮ็ดคลิปครับผม ฝากกดติดตามด้วยครับพี่น้องครับไปเบิ่งกันเลยครับผม วัตถุดิบของเฮามื้อนี้ก็มีหมูสับนี่ครับหมูสับ ไข่ไก่ครับ พริกครับ กระเทียมต้นหอมพริกหลอครับพริกอ่อน ใบมะกรูดตะไคร้นะพี่น้อง ผักอีตู่ ขาดบ่ได้ครับนี่ครับปีครับ ใบตอง น้ำปลาชูรสผมใส่ซีอิ๊วขาวแทนปลาแดกครับมื้อนี้ลองเบิ่งพี่น้องครับความนัวอาจสิบ่เลิกส่ำปลาแดกแต่ว่าก็ได้คือกันครับสำหรับเมนูสายสุขภาพนะครับที่บ่กินปลาแดกนะครับมื้อนี้ แนะนำเมนูนี้เลย ครกพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันมาวิธีการทำเลยครับผม ครับขั้นตอนแรก หั่นตะไคร้ครับ กระเทียมครับ พริกครับ ตำพี่น้องมาที่นี่ ลอยแล้วครับ วันนี้เราก็ หอมครับ ใส่หอมครับ จากนั้นครับ หมูสับครับ ใส่เลย ตอกไข่ครับ น้ำปลา ผงนัว ซีอิ๊วขาว คนครับ สีเหล้าครับ ใส่เลย ใบมะกรูดครับฉีกครับ เพิ่มดับกลิ่นคาวครับใบมะกรูดครับ เพิ่มความหอมพี่น้อง ต่อไปครับหัวปีครับ ครับผม เรียบร้อยครับ หนึ่งหมกครับ บัวงามครับพี่น้องใส่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องไปตั้งไฟครับประเทศนี้ครับ หมกเรียบร้อยแล้วครับไปซีหมกครับ ปลีกล้วยครับ ครับ ใส่ซึ่งแล้วครับหนึ่งแล้วครับพี่น้องมาที่นี่ ปิดไว้ครับเดี๋ยวมาเบิ่งตอนสุกครับผมพี่น้องติดตามครับตอนมันสุกครับผม สุกแล้วครับพี่น้องครับ หมกปีพี่น้อง ใส่หมูสับใส่ไข่ครับผม เสร็จเรียบร้อยครับฝากกดติดตามช่องบ่าวลำปาวครับผม เป็นกำลังใจช่องน้องใหม่ครับกินข้าวน้ำกันครับประเทศนี้ครับพี่น้อง